iPhone 13 ใช้ Adapter กี่วัตต์ดี คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับว่า iPhone 13 แต่ละรุ่นเนี่ยมันรองรับการชาร์จไฟที่กี่วัตต์บ้างนะครับ ตัว iPhone 13 mini นะครับรองรับการชาร์จไฟสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์นะครับ สิบสาม Pro สิบสาม นะครับสองรุ่นนี้รองรับการชาร์จไฟสูงสุดที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ เท่ากับว่า iPhone 13 mini สิบสาม สิบสาม Pro นะครับซื้อ Adapter ยี่สิบ วัตต์นะครับแบบนี้ครับหกร้อยเก้าสิบ ก็พอแล้วนะครับ เพียงพอกับการใช้งานแล้วนะครับ ส่วน iPhone 13 Pro Max นะครับรองรับการชาร์จไฟนะครับสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ถ้าคุณยังไม่มี Adapter นะครับผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นแบบนี้นะครับ ยู เอส บี ซี นะครับแบบ สามสิบ วัตต์นะครับที่มันแถมมากับ MacBook Air นะครับ ตัวเครื่อง iPhone 13 Pro Max นะครับรองรับสูงสุดได้ถึง ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ตัวนี้มันจะเห็นผลความต่างละ มันจะชาร์จเร็วกว่า ยี่สิบ วัตต์พอสมควรนะ จากที่ผมได้จับเวลาในการชาร์จนะครับ ถ้าใช้ Adapter สามสิบ วัตต์นะครับ ก็คือจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จแบตจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลา สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ซึ่งชาร์จจนแบตแบตเตอรี่เต็มร้อยเนี่ย มันใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับ สิบ นาทีกว่าๆเท่านี้เองนะครับ เพราะว่าหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว มันจะลดลดความชาร์จเร็วลงนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อันนี้ที่ผมเชียร์ Adapter สามสิบ วัตต์นะครับ ในกรณีที่คุณไม่มี Adapter ยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ถ้าคุณมี ยี่สิบ วัตต์อยู่ ก็ใช้ ยี่สิบ วัตต์ของเดิมไปก่อนได้ครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับครับสำหรับคนที่ซื้อเครื่องแบบเปลี่ยนจากรุ่นเก่าหลายปีแล้วนะครับแล้วยังไม่มี Adapter ยู เอส บี ซี ผมก็แนะนำนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี Adapter ยู เอส บี ซี ยี่สิบ วัตต์นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ในจอนะครับ แล้วก็แอดมาสั่งซื้อได้ครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ ที่ร้านผมมีขาย คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ